สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ มาตามสัญญาครับ เดี๋ยวบางท่านจะสงสัย เอ๊ะ มันไม่ขึ้นมั้ง มันทำไม่ได้มั้ง หายไปเลยนะครับ ก็คือ จริงๆอ่ะ งานเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะครับ เมื่อวานเย็นครับ ทีนี้ตามหลักการแล้วก็คือ หลังจากเสร็จแล้วเราต้องทิ้งแบตไว้ประมาณ 6-8 ชั่วโมง เหตุผลก็คือ เพื่อเราจะดูว่าค่า CCA ค่าโวลต์มัน drop ลงไปไหมครับ นะครับ นี่ก็มาดูลูกใหญ่เลยนะครับ ที่ผมเคยบอกไว้ว่าเป็นลูก 150 แอมป์นะครับ ที่ว่าตอนแรกมา 9 โวลต์ 33 CCA นะครับ เรามาดูผลนะอันนี้จบแล้วครับ ค่อยๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไป แสงมันไม่ค่อยดีครับ 12.93 โวลต์ 888 CCA นะครับ Good Battery 100% เลยครับ มิลลิโอห์มแค่ 3 มิลลิโอห์มเองครับ ตัวนี้นะฮะ 12.9 โวลต์เนี่ย 12.93 เนี่ย 888 CCA แต่ถ้าโวลต์มัน drop ลงมาสัก 12.6 12.7 นี่ CCA ต้องขึ้นไปอีกนะครับ น่าจะมีถึง 900 CCA ครับ แต่นี่ผมทิ้งไว้ 8 ชั่วโมงก็ถือว่าโวลต์แข็งครับ โวลต์ดีครับ ไม่ตกครับ นี่ครับ เราก็ได้ทำการ ปิดซีล ฝาเข้าไปอย่างเก่านะครับ ลูกนี้ 150 แอมป์ครับ ค่าบริการก็ 1,500 บาทครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูลูกต่อไปครับ สักครู่ครับ ลูกนี้เป็นลูก 26 แอมป์นะครับ ก็ สภาพก็ เรียบร้อยครับ ผมปิดผนึกซีล ฝาเรียบร้อยเช่นกันครับ ตั้งทิ้งไว้ 8 ชั่วโมง มาดูนะครับ ค่อยๆดูครับ 12.83 337 ฮะ Good Battery ครับ มิลลิโอห์ม 8 มิลลิโอห์ม ลูกนี้เป็นลูก 26 แอมป์แต่มี CCA สูงถึง 337 นะครับ 26 แอมป์นี่ถ้าเป็นแบตรถยนต์ในรุ่น 45 แอมป์ ก็มี CCA พันเท่านี้ครับ คือ 45 แอมป์จะมี CCA สัก 270 280 ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ แต่นี้เป็นแบต 26 แอมป์ นะฮะ สามารถทำ CCA ได้ถึง 331 นี่ก็คือเท่ากับแบตใหม่เลยครับ ครับ นี่ครับ ลูกเดิมนะฮะ นี่ครับซีลเรียบร้อยแล้ว ลูกนี้ก็ จิ๊บจิ๊บครับ ค่าบริการ 260 ครับ เดี๋ยวมาดูลูกต่อไปนะครับ ลูกที่ 3 สักครู่ครับ สักครู่ ลูกนี้มัน เป็นลูกจิ๊บจิ๊บครับ 18 แอมป์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับได้เท่าไหร่ ลูกนี้ก็ เช่นกันครับ หลังจากเสร็จแล้วผมก็ทิ้งไว้ประมาณ 8 ชั่วโมง ปิดฝาเรียบร้อย น้ำเข้มโวลต์ไม่มีตกหรอกครับ ตัวนี้ซีเดผมว่าก็ เดี๋ยว อย่าลืมนะครับ ลูกนี้ 18 แอมป์นะครับ 18 แอมป์แต่มีตั้ง 202 นะครับ โอ้โหโวลต์ดีเลยครับ ใจเย็นครับ มาให้ดีแสง โวลต์คาอยู่ที่ 13 เลยครับ โวลต์แข็งมากเลยครับ คือคำว่าแข็งภาษาผมก็คือ โวลต์ดีครับไม่ตก ตัวนี้มี ชีวิต 97% ครับ เกือบ 100% ครับ นี่ถ้ามันตกลงประมาณ 12.6 12.7 จะต้องมี 220 30 PC แล้วครับ ลูกนี้ก็ 18 แอมป์ ฮะลูกนี้ 18 แอมป์ นี่ครับ ลูกนี้ 18 แอมป์ค่าบริการก็จิ๊บจิ๊บครับ 180 ครับ นี่ก็มาตัวเล็กสุดครับ น้องเล็ก ตัวนี้น่าเสียใจครับ ขั้วขาดครับ มันเป็นขั้วแบบเป็นแผ่นเหล็กบางๆขั้วเสียบนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นมา100นิดๆครับ 110 120 ก็โอเคครับ แต่ที่น่าเสียใจ ขั้วมันขาดระหว่างทำงานครับ คือมันผุ มันเป็นเหล็กบางๆ ก็ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้ ก็มันแค่ 7 แอมป์ฮะ 70 บาท ไม่เป็นไรครับ จิ๊บจิ๊บครับ นี่ครับก็สรุปทริปนี้4ลูกนะฮะก็ใช้เวลาประมาณวันครึ่งนะครับรวมถึงการตั้งทิ้งไว้ด้วยเพื่อทดสอบว่าแอมมันตกหรือเปล่าโทษครับ CCA มันตกหรือเปล่าโวลต์ตกหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็เป็นของบริษัทขายแบตเตอรี่สำรองไฟบริษัทใหญ่เลยครับ เดี๋ยวก็โทรแจ้งให้ลูกค้ามารับนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะขอฝากเก็บความรู้ครับ กับท่านที่สนใจในเรื่องการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะฮะเป็นความรู้ในการแนะนำนะครับเดี๋ยวผมจะจับตัวนี้กันดูนะครับท่านสังเกตนะครับ ตัวนี้แผงโวลต์แผงแอมเนี่ยมันจะเดี๋ยวผมเปิดไฟนิดนึงแผงโวลต์แผงแอมเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขสีแดง อันนี้แผงโวลต์นะครับอันนี้แผงแอมซึ่งไอ้เจ้าแผงตัวเนี้ยมันรองรับโวลต์เต็มที่50โวลต์แอมเต็มที่50แอมป์นะครับแผงตัวนี้ซื้อได้ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์และบ้านหม้อทั่วไปครับแผงก็ตก200กว่าบาทแผงแอมแพงกว่าหน่อย300กว่าแล้วอะไรล่ะครับที่ผมจะมาบอกผมก็จะมาบอกว่าไม่ว่าท่านจะซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันให้กำลังงานพลังงานเรื่องโวลต์เรื่องแอมเนี่ยฮะถ้าเกิดใช้แผงตัวนี้แสดงว่าไม่เกิน50แอมป์แน่นะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับนี่ครับในรุ่นนี้นะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะครับตัวนี้ท่านจะเห็นว่าแผงมันจะเป็นแผงโวลต์จะเป็นเลขสีฟ้านะครับแผงแอมป์จะเป็นเลขสีแดงนะครับแผงตัวโวลต์ตัวแอมป์นี่จะอยู่ในแผงเดียวกันครับแผงตัวนี้รองรับโวลต์ได้ถึง100โวลต์รองรับแอมป์ได้ถึง100แอมป์แต่เป็นที่น่าเสียใจครับประเทศไทยไม่มีผลิตครับจะมีก็เป็นประเภทเข็มครับอันนี้คือชี้แจงให้ท่านเข้าใจตรงกันนะครับเพื่ออะไรอย่างรุ่นนี้เราบอกว่า200แอมป์ VT 20นะครับก็คือช่องละ100แอมป์เราต้องใช้แผงรองรับถึง100แอมป์ถ้าเกิดมันเกิน50แอมป์เนี่ยแล้วใช้แผงตัวเนี้ย ไอ้แผงแอมป์เนี่ยเวลาเร่งสุดพอมันถึง50แอมป์ปุ๊บมันจะขึ้นตัว H แล้วตัวเลขมันจะหายไปซึ่งเป็นคำว่า H ก็คือ น่าจะมีคำว่าหมายความว่าคำว่า high คือโวลต์สูงเกินนะฮะก็ไม่สามารถจะดูแอมป์ได้ ทีนี้ ต่อมาก็คือ การที่ผู้ผลิตบอกว่ากำลังของเครื่องเท่าไหร่ สมมุตินะครับสมมุติตัวนี้บอกว่า50แอมป์สมมุติ รุ่นนี้ รุ่นเบอร์6นะฮะ อย่างรุ่นเบอร์6ของผมเนี่ย มัน66แอมป์นะ ซึ่งถ้าผมใช้50แอมป์เนี่ย แผง